สวัสดีเจ้าช่องยายวันพัทยาชาแนลนะเจ้าวันนี้ยายวันก็ได้รับกล่องพัสดุหลายชิ้นอยู่นะเจ้าได้ยินละออนเปิ้นมาห้องหน้าบ้านเนาะยายยายยายมีกล่องมีของมีฮับกำเอียเปิ้นว่าเนาะยายก็ไปฮับเนาะก็พอดีเป็นของลูกสาวนะคะเปิ้นสั่งแต่ละวันโอ้ยายก็บ่มีหน้าที่หยังนะเด้อเนาะมีหน้าที่แต่ฮับของอยู่เนี่ยเนาะสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นวันวันหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะมีกล่องใหญ่นะคะแล้วก็มีกล่องน้อยนะก็เบานี่นะเบาขนาดนักแล้วก็มีเป็นถุงเนาะเนี่ยมันเบาแล้วนี่จะมีเป็นถุงถุงน่าจะเป็นเสื้อนะคะนี่น่าจะเป็นเสื้อเนาะแล้วอีกอันหนึ่งก็น่าจะรองเท้านะคะจับจับจับดูน่าจะเป็นรองเท้านะคะที่เปิ้นสั่งให้แม่เนาะน่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะว่าทั้งหมดสี่อันนี่มันคืออีหยังเนาะแล้วมันจะได้ตามเป้าที่เขาสั่งกออีนะก็ถ้าเป็นจะได้ก็คือทุกคนที่เข้ามาชมยายวันนี่เป็นเพื่อนกำนะคะโอ้ยมาแล้วนะคะสีชมพูอ่องตอง สีชมพูเนาะรองเท้าให้แม่สีชมพูเป็นว่าโอ้ยก็งามนะคะงามดีเนาะสีชมพูหรือว่าสีบานเย็นเนาะ <laughs> ยายก็เข้าใจผิดเนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อเสื้อทำงานของลูกสาวนะคะเนาะเสื้อแขนยาวเปิ้นเอาไว้ไปทำงานที่โรงเรียนนะคะแล้วก็แหมอันหนึ่งที่กล่องใหญ่ๆนั่นนะเป็นอีหยังโอ้ยเป็นแมสปิดหูดังนะคะกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนาะเปิ้นสั่งมาจะอี้เลยเฮาบ่ต้องไปซื้อกาดมันเสียเวลานะอันนี้ก็คือกล่องแมสนะคะก็มีหลายสีนะคะตั้งไหนเนาะมีสีน้ำตาลสีหยังสปะอันนี้กล่องที่ว่าเบาที่สุดนะที่เฮาว่าตะกี้เป็นอีหยังโอ้เป็นมาตุ้มหูนะคะหรือว่าเป็นไอ้อะไรนะภาษาไทยอ่ะตุ่มตุ้มหูเนาะ <laughs> เนาะเออยายก็ว่าตุ้มหูมาตุ้มหูเป็นเงินนะคะสินค้าทั้งหมดนี่เปิ้นก็ส่งมาได้ตามเป้าบ่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อนะคะแล้วก็แมสนะแล้วก็อันตุ้มหูเงินนะคะก็ครบนะคะก็ครบตามที่เขาสั่งมานะคะถูกต้องทุกอย่างนะคะข้างในก็บ่มีหยังเสียหายเนาะสมัยแม่เดียวนี่เขาบ่ต้องไปซื้อการ์ดนะเดินไปฮื้ออิดเนาะกดไปจับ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 เนาะเดี๋ยวมันก็เข้ามาแล้วอีเนี่ยนะเออนี่ก็คือยายวันได้มารีวิวเนาะหรือว่ารีวิวอีกก็ได้เนาะกล่องพัสดุที่เขาส่งมาก็ครบตามจำนวนที่ฮื้อนะคะยังไงก็ฝากให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ของยายวันพัทยาชาแนลที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วคิดว่าเป็นจะได้นะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ยายวันเจมนะเจ้าขอบคุณค่ะ